dji osmo mobile 6 Gimbal มือถือรุ่นใหม่จาก ดี เจ ไอ ที่ control อะไรต่างๆได้มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ วันนี้เรามากับอุปกรณ์ใหม่อีกแล้ว เปิดตัวกันเก่งมากนะฮะ ตัวนี้เป็น gimbal สำหรับมือถือนะครับ เป็นไม้กันสั่นสำหรับใช้กับมือถือก็คือ dji osmo mobile 6 ตัวนี้นะครับ ก็แปลกใจนิดนึงว่าหลังๆเนี่ยคือรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวออกมา ไม่ว่าจะเป็น Action Cam หรือว่าจะเป็นตัว gimbal ตัวนี้ ดี เจ ไอ เอาคำว่า Osmo กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเพิ่งทราบกันไปว่าเขาเปิดตัว Osmo Action สาม ใช่ไหม เขาก็เอาคำว่า Osmo กลับมาแล้ว ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ใช้คำว่า โอ เอ็ม นะครับ ตัดคำว่า Osmo Mobile ออกใช้คำว่า โอ เอ็ม แต่รุ่นนี้กลับมาใช้คำว่า Osmo อีกแล้วนะฮะ ก็จริงๆผมชอบคำว่า Osmo นะ ฟังแบบ โอ เอ็ม แล้วมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะถ้าติดแบรนด์ Osmo ไปแล้วก็คิดว่า ดี เจ ไอ ควรจะใช้คำว่า Osmo นี่แหละมันดูติดปากอะไรดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรมาบ้างนะครับ และมันเพิ่มเติมฟังก์ชันลูกเล่นอะไรต่างๆนานา เอาแล้วมันแกะจากตรงไหนแล้วเนี่ย อ่ะโอเค ตรงนี้แล้วกันง่ายดี พอดีไม่ได้เอาคัตเตอร์มานะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ปึ๊บ แกะกันสดๆตรงนี้เลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เห็นของหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้จะมาลองพูดถึงความรู้สึกแรกที่ได้จับมันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง ก็ซีลมาสไตล์ ดี เจ ไอ เลยนะครับ ตัวนี้ผมชอบตรงที่เขาแบบเปลี่ยนให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย จริงๆทำมาสักพักแล้วก็คือเวลาแกะง่ายดี ฉีกตรงนี้ออกแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแกะสกอตเทปอะไรแบบเมื่อก่อนอีกแล้วนะครับ ตัวกล่องก็เปิดแบบนี้ครับผมสไตล์ ดี เจ ไอ เลย เปิดขึ้นมาสิ่งที่เราจะเห็นก็คือนะครับ จะมีให้สแกนในการโหลดแอป ดี เจ ไอ Mimo นะครับ ในการที่จะ control เจ้า gimbal ใช้งาน gimbal นะครับ แล้วก็ตัวนี้แสดงทิศทางในการ folding หรือพับเก็บอะไรของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกว่าเราสามารถยืดมาเป็น stick เป็น selfie stick ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น magnetic นะครับ รุ่นนี้ก็เช่นเดียวกับรุ่นก่อนที่เปิดตัวมาเขาเปลี่ยนมาใช้ระบบ magnetic แล้วนะครับ ก็คือเอาแม่เหล็กแปะลงไปนะครับ แล้วก็ในกล่องอ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงว่ามันมีอะไรมาให้บ้างอ่ะโอเค ซองใส่แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เอ้ยอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อน่าจะเป็นตัวล็อกมือถือนะครับ นี่เนี่ยเป็นโฟม แล้วก็อันนี้เป็นเพาเป็นถุงผ้าใส่มาให้นะครับ เป็นถุงกำมะหยี่ แล้วก็คู่มือมีมาให้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ จริงๆ อันนี้เจ๋งมาก เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันเจ๋งยังไงสำหรับคู่มือนะ ไม่ต้องไปนั่งอ่านอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ใส่ชาร์จอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ ในกล่องนะครับ เปิดมา อ่ะ อันนี้มันไม่ได้ใส่ซองมาให้ หยิบอันนี้ก่อนละกันง่ายๆ ตัวนี้เป็น clamp นะครับ ที่หนีบโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็เป็นแม่เหล็กตรงนี้นะ เวลาที่เราจะใช้งานก็ไปติดกับตัว gimbal ได้เลย เปิดมา gimbal นะครับผม ใส่ซองมาสไตล์ ดี เจ ไอ นะฮะ แล้วก็อันนี้นะแกะยังไงเอ่ย ตรงนี้ โอเค อือหือซีลมันแน่นหนามาก เฮ้ยแอบแกะยาก สงสัยต้องฉีก มันไม่ได้เป็นเทปแบบกาวทั่วไปมันเหนียวมาเลย อ่ะโอเคฉีกแล้วกันขอโทษพี่กษัตริย์นะเรา นิดนึงโอเค <laughs> ก็ตัวนี้พับแบบนี้คล้ายๆตัว โอ เอ็ม ห้า นะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกันพับเก็บ folding แบบนี้คล้ายๆกันแล้วก็เล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็ น้ำหนักเบาพอสมควรแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ มันมีหน้าจอ แอล อี ดี ตรงนี้แล้ว อ่าตัวนี้มีหน้าจอบอกสถานะนะครับไม่ต้องมานั่งจำว่าเอ้ย เราใช้ปุ่มอะไรอยู่กดโหมดอะไรแล้วแบบต้องจำ trigger อะไรต่างๆนานาในการกดกดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยตัวนี้ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับให้มีหน้าจอแสดงสถานะบอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือ Dial Control นะฮะตัวนี้ ผมคิดว่าเพิ่มเติมมาได้น่าสนใจปกติด้านข้างอ่ะมันจะเป็นปุ่มซูม คือใช้กดขึ้นลงเพื่อซูมนะครับแต่บางคนอยากจะทำงานแบบ Cinema Shot อยากจะคุมโฟกัสหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะหมุนโฟกัสอ่ะอ่าแบบงานวิดีโอแบบมืออาชีพที่จะค่อยๆคุมโฟกัสหรือ dolly zoom อะไรต่างๆนานา มันทำไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เลยเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อที่จะเราจะคุมในเรื่องของโฟกัสด้วย Dial Control ตรงนี้อันนี้ก็คล้ายๆพวก gimbal รุ่นใหญ่ๆเลยนะที่จะมีตัว Dial Control ตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เปิดออกมาครับอ่ามันจะมีล็อกอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เปิดออกมาแล้วเรางัดขึ้นมาแบบนี้เพื่อที่จะใช้งานเนี่ย เปิดออกมางัดขึ้นมาเฉยๆไม่ต้องกดปุ่มเปิดปิดใดๆทั้งสิ้นมัน Quick Launch ครับคุณผู้ชมมันเปิดการทำงานด้วยตัวของมันเอง อ่านะฮะคืออันนี้ก็ ดีเหมือนกันนะแล้วเวลานั้นเราแค่เอาไอ้เจ้าตัวนี้ที่หนีบมือถือของเราแปะๆไว้แบบนี้ มันก็ใช้งานได้เลยอ่า เวลาอยากจะปิดก็นิดนึงนะครับกดปิดอ่าแล้วก็พับลงไป เท่านี้เองนะฮะ ปึ๊บง่ายๆเลยเนาะอันนี้เจ๋งดีนะครับเดี๋ยวลองใส่มือถือดูแล้วกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอเปิดออกมาก่อน ฟึบ แต่จริงๆอ่ะผมแอบไม่ชอบ Quick Launch เหมือนกันไม่รู้ว่าสามารถตั้งค่าปิดได้ไหมเพราะว่าบางทีเราแค่อยากจะพับพับเปิดพับออกอะไรเงี้ยไม่ได้อยากจะให้มันเปิดอ่ะ อืมอาจจะตั้งค่าได้นะแต่อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับแล้วก็ตัวนี้เวลาหนีบ clamp ตรงนี้นะครับก็ดูว่า direction ของตัว กล้องเราควรจะอยู่ฝั่งไหนเขาจะมีลูกศรบอกตรงนี้เนาะอ่า direction control ตรงนี้ก็คุมไม่ถูกนะครับอันนี้โทรศัพท์ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ของผมนะครับ ใหญ่พอสมควรก็ยังหนีบได้เนาะตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะรองรับพวกโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆใหญ่ๆได้พอสมควรอยู่แล้วล่ะทีนี้เนี่ยเวลาใช้งานนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าต่อให้มันเป็นกันสั่นที่มอเตอร์ดีมากๆก็จริงไม่ต้อง set balance อะไรก็ตามแต่ก็จริงแต่ว่าถ้าจะให้ดีควร set balance ช่วยมันนิดนึงนะครับเวลาใช้งานก็ถ้าอยากจะตั้งค่าให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นก็เขามีขาตั้งมาให้ ก็ใช้ซะ นะครับอ่าตัวนี้สีสันสวยงามเนาะสีเป็นแบบสี เทาเข้มๆอ่ะอ่านะฮะก็ใส่ขาตั้งเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ แล้วเวลานั่นอย่างที่บอกแต่แรกว่าสิ่งที่เราควรทำกับเจ้า gimbal พวกนี้ก็คือ ควรจะช่วยมัน set balance ไม่ควรให้มันเป็นอย่างเงี้ยอ่าอย่างน้อยควรที่จะแบบปรับระดับ balance ตรงนี้นิดนึง เพื่อที่ gimbal จะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปแล้วเกิดการเสียหายระหว่างใช้งานนะครับคือถ้าเราเซตทุกอย่างถูกต้องอะ balance ดีทุกอย่างมันสามารถที่จะ balance โดยที่เราไม่ต้องกดเปิดเครื่องเลย อ่าถ้าช่วยมันนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะใช้งานเราก็ กดค้างไว้ เปิด ปึ๊บตัวนี้ก็จะมาเป็นแนวตั้งแบบนี้ทีนี้เนี่ยผมแอบสังเกตนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้ที่เรา เสียบเจ้าตัว gimbal ขึ้นไป มันขึ้นไฟแสดงสถานะตรงนี้เป็นสีแดง อ่าขึ้นไฟแสดงสถานะเป็นสีแดงแล้วก็ตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เออก็เวลาใส่เข้าไปปุ๊บ มันเปลี่ยนเป็นสีเขียว อ่าเจ้าไฟแสดงสถานะจริงๆตรงเนี้ยจริงๆมันก็มีในบอกในคู่มือแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าคู่มือไม่ได้มีอะไรบอกมาเลยแต่สิ่งสำคัญก็คือมันจะบอกในแอปพลิเคชันมีคู่มือสอนการใช้งานในแอปพลิเคชันตัวนี้ control เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของปุ่ม control joystick ต่างๆนู่นนี่นั่น อ่าแล้วก็ trigger ไกต่างๆนะฮะเราสามารถที่จะ กดตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้พวกรหัสพวกนี้ถ้าใครเคยใช้ Osmo Mobile อยู่แล้วอ่ะก็คงจะคุ้นชินกันดีว่ามันจะก็กดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรเพื่อที่จะเป็น คีย์ลัดในการใช้งานของเขานะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มโหมดเนาะ สามารถเปลี่ยนโหมด อะไรต่างๆนานาได้เพื่อที่จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้งาน gimbal ของเราส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนว่าโหมดแต่ละโหมดมันใช้ยังไงในรีวิวอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Record นะครับมีจอยสติ๊กตรงนี้มี Dial Control ตรงนี้ในการซูมหรือว่าเปลี่ยนโฟกัสแล้วก็มี trigger ด้านหลังตรงนี้ในการที่จะ ปรับตั้งค่าต่างๆอย่างเช่น Recenter อะไรแบบนี้หรือว่า กับหน้ากล้องหน้ากล้องหลังอะไรต่างๆนานาแบบนี้อันนี้ก็ ใช้ไก control ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่านี่เราเข้ามาที่หน้าของตัวแอปนะครับกดเชื่อมต่อฮะตัวนี้มันก็ลิงก์ง่ายๆเลยนะครับเปิดบลูทูธเปิดแอปขึ้นมาเราก็เจอกันเองเลยเนาะแล้วก็เวลาใช้งานก็เหมือนแอปพลิเคชันตัวเดิมนะครับไม่ได้ต่างอะไรมากทีนี้ข้อดีของมันก็คือเนี่ยมันจะขึ้นแบบ guide control ที่เป็นเอ่อ easy tutorial นะครับก็คือมี คู่มือที่เป็น รูปภาพบอกเราตรงนี้เลยว่าเราควรจะต้องกดปุ่มไหนทำอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาบอกว่าเอ้ยรักษาระนาบ เส้นขอบฟ้าอะไรต่างๆนานากด tracking อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ทำตามเขาได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะดูพวก control ต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปย้อนดูได้เลือกที่จะ ดูในเรื่องของ tutorial อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่มีคู่มือละ มีเป็น tutorial จากแอปพลิเคชันสอนเราใช้งานได้เลย อันนี้เจ๋งดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Active Track ห้าจุดศูนย์ นะครับผม ก็คือในเรื่องของโฟกัสในการติดตามต่างๆนะนะจะว่าแบบนี้ก็ได้นะ ฟึบ แล้วมันก็จะตาม เขาบอกว่ามันสามารถที่จะ track ได้กับวัตถุที่มันหลากหลายละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำได้เลยนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ผมเคลื่อนที่แบบ เออ ก็พอได้อยู่นะ มา เป็นไง แล้วเราก็สามารถที่จะเซตในเรื่องของ gimbal ได้ด้วยนะว่าจะให้มันแบบว่าเคลื่อนที่หรือเร็วช้าอะไรต่างๆนาไป custom ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้า กลับมาเป็นกล้องหน้าสิเออถ้าเป็นกล้องหน้าเจอหน้าคนปั๊บ track เลย นะครับ อย่างนี้เลย เออ เป็นไงหมุนตาม ปึ๊บ อืมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับสาวๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Osmo Mobile ตัวนี้ยังคงมีฟังก์ชันที่เป็น โหมดหน้าเนียนปรับหน้าเรียว V shape ตาโตอะไรต่างๆนานาทำผิว soft pink อะไรเนี่ย มีให้มาด้วยนะครับ ไม่ต้องไปใช้เมยตู้อะไรต่างๆนานานะตอนนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ก็มีมาให้ครบเช่นเดียวกับเจ้าพวก Osmo ตัวเก่าๆเลยนะครับ ก็คือผมคิดว่าฟังก์ชันในโหมดของการถ่ายภาพมันค่อนข้างที่จะเจ๋งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ในเรื่องของการซูม control ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็สำหรับผมกับเจ้า DJI Osmo Mobile หก ตัวนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใน Full Review เนาะแล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในเรื่องของการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist ลาไปก่อน สวัสดีครับ